เผื่อนะนานๆกินมันเผื่อ
ติดติดตาตา
กินข้าวตา กินข้าวตา นะ
ผม
หืม
ผม
เนี่ย
ผม
หืม
ผม
ผมเลยล่ะลูก นั่นไหนดูดิ
ปะปะตู
ปลาทูใช่ปลาทูทอดขี้มิ้น
อะ
ปลาทูทอดขี้มิ้น
ติติ ปะปะตูติมิน
กินกาแฟลาวค่ะกาแฟลาวเวล
มกกี้
อืมโมกิเนี่ย มาค่ะมากินข้าวมื้อเที่ยงกับน้องเจก๊อบน้องเจก๊อบกินปลาทูทอดขี้มิ้นวันนี้ มื้อเที่ยง
ปะปะปะตูติมิน
ปลาทูทอดขี้มิ้นคลุกข้าวค่ะ อืม
กุกุกุเกา
อือหือ ปลาทูทอดขี้มิ้นคลุกข้าว ส่วนแม่ก็กิน ชาไทยค่ะชาร้อน เอิญเอิญมาแล้วน้องก็เอิญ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 มาเดี๋ยวน้องเอิญเอิญ
อืออือ
อือหือ
อืออือ
ให้ให้เอิญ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 มาเราเอิญเอิญเนาะ
อืออือ
อืม
มะมะ
อืม
มะมะมะ
อืม เอิญเอิญว่าเอิญเอิญนอนเอิญเอิญได้ยินเสียงโทรศัพท์เตือนเอิญเอิญมาเลยเจ๊กล้องนะเอิญเอิญ เซให้ให้เอิญเอิญเร็ว
ไฮ ไฮไฮ
ให้ให้เอิญเอิญมาเร็ว ตลกจริง
Oh my gosh.
Oh my gosh นะคะว่าทำปลาทูทอดขี้มิ้นค่ะแล้วก็คลุกข้าวให้จิตครับ
กะปะกุง
ไม่ใช่กาปัดกุ้งปลาทูทอดขี้มิ้น
จิมิน
อือหือ
Funny.
ฟันนี่เหรอมันตลกกันเหรอ อืม
Why?
ว่าหยอกเอ๊ะ กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ครับ อืม กาแฟ กินไม่ได้กาแฟ
Hot.
อือฮึ
Monkey.
อือฮึ
Monkey.
Yeah อือฮึ ร้อยหมากปลาเออเนื้อปลาทูทอดขี้มิ้นนะโอเคปลาทูทอดขี้มิ้น มาค่ะมาค่ะกินข้าวกับน้องเจก็มื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยงตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้ว <laughs> น้องเจก็เพิ่งตื่น
Dun.
หืม
Dun.
Yeah. อืมกินดีๆแล้ว
Come here.
กำแอะแอะอืมฮึ
Dun, dun.
อืมฮึ ตกลูกไข่หนุ่ยล่ะตกเนื้อปลาทูทอดขี้มิน เราทอดแบบ ไม่ใช่มันนะคะทอดแบบหม้อทอดแต่หม้อทอด
Do,
เออไม่ได้นอน
do, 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 best.
ยาวมาค่ะแต่ ว่า อือฮึกว่าจะได้นอน <laughs> เจก็นอนกลางวันช้าไปนิดนึงวันนี้แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้นอนนาน นอนประมาณ สองชั่วโมงได้มั้งน่าจะสองชั่วโมงได้ค่ะ
Bep,
อืม
bep.
สองชั่วโมงทำไมเร็วจังเลยแม่รู้สึกว่าแม่ไม่ทันได้ทำอะไรที <laughs> แม่ทำกับข้าวให้ตัวเองทำปลาทูทอด แล้วก็กินข้าวแป๊บเดียวเองเศร้าอ่ะ แล้วก็นั่งตัดคลิปนิดเดียวเจ๊ก็ตื่นแล้ว
Pet,
อือฮึ
pet.
อะไรเป็ด ไม่เป็ดแต่กินไม่ได้ค่ะ
Ka, coffee, hot.
อือฮึ coffee hot yeah hot coffee
Hot, coffee.
yes
Coffee, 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 hot.
Hot coffee ไม่ใช่ coffee hot
Go,
อือ ฮึ
go, go, go.
ใช่วันนี้ใส่ชุดคุณชายค่ะ ใส่เสื้อเสื้อที่แม่ได้มา
Oh, oh.
อือฮึ ย้ายไปสักนิดนึงแต่ว่าใส่นอนสบาย ช่วงวันนี้อากาศหนาวก็ใส่ชุดเดิมไม่อาบน้ำให้ค่ะวันนี้ทาแต่แปรงฟันหลังหน้าค่อยอาบทีเดียวก่อนนอน
Up.
ทำไมร้อย ทำกี่มาร้อย กี่มามา ทำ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 ร้อยไม้ขาว ร้อยไม้ขาวนะ
Go.
เนี่ย
Up.
ได้ไหมปอนเนอะ
One, one.
ได้ไหมปอนเนอะ อืมข้าวตัวเติบนะเนี่ยเอาลูกอ่ะ อือหือ อือหือทำอะไร
Dan cacao.
ทำกับข้าว โอเค อืม กินดีๆลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา Be nice. That is not good. Be careful. อือฮึกินดีๆครับกินดีๆไม่เอาฮอกไม่เอาฮอกผ่านนะ นั้นเห็นไหมฮอกผ่าน เจก็เป็น big boy big boy แล้วไม่เอาฮอกผ่านนะกินดีๆลูก
Open.
ย่ากินดีๆไม่เอาฮอกผ่าน กินดีๆครับ อือฮึไม่เอาฮอกผ่านไม่เอา อืออือ Don't do that again.
Mesh.
Don't play your food.
Up.
I can help you. Don't do that. If you need help, tell mommy. มา
Ten.
อืมอืมกินดีๆกินดีๆสิไม่ทำแบบนั้น
King. King. King.
อืมกินดีๆค่ะ อ่าน่าไหวกินไม่ใช่ไหวเล่นนะ กินดีๆถ้าอิ่มก็บอกแม่ไม่ต้องฟื้นนี่ไม่ได้วางวางขับอะไร กิน กินแจ่มอิ่มพ่อ ไหนอะไม่ตักให้มาช่วยมาอืมทำตัวจัง
King. Ka. Ka. Min.
ก่อยแรงเหรอฮะปะ อืมข่อยแรงนะเวลากินนั่นไม่ต้องแรงมา
Ah.
เออไม่ต้องแรงมาเวลากิน
Mesh.
อือฮึอือฮึจ่ายแม่เส้นไม้แล้วปอกเป็นปอกป่าน กินดีๆแหละ เติบแล้วเป็นเด็กเติบแล้วกินดีๆไม่ใช่เบบีกินฮอก อืม ร้อยนี่กินปลาทู
Hot.
อืม
Hot.
อืม สวัสดีค่ะทุกคนทักทายกันได้นะคะใครดูอยู่ คุยได้นะคะคุยได้ว่าอ่านอ่านคอมเมนต์อยู่ <laughs> เวลานี้คอมเมนต์ไม่ค่อยเยอะมากว่าอ่านทันอยู่ อือฮึ <laughs> แต่ตอนเช้าอ่ะคนดูจะเยอะว่าอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยทันบางที แขมอนเหล่านู้นนะโอ้กินเก่งจังร้อยแสดงว่า ชอบมาก
Chop.
โอเค กินดีๆตานุย เอ๊ ถ้าอิ่มแล้วก็พอเลยอ่ะ
Eight.
อือฮึ เอ้ No, don't play your food, Jacob. อือฮึ
Number.
No, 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 nice.
Not nice, yes. Don't play your food. Okay? Just eat it. If you finish, if you full, you tell mommy you don't need to eat all. But don't, but don't play, okay?
Yeah. That's
Mm-hmm. Mm-hmm. You know how to eat, you know.
No, no, nice.
Not nice.
I.
Mm-hmm. กินเร็วเดี๋ยวแม่เอาผลไม้ให้
That.
Mm-hmm.
That.
Yeah.
Tam tam la lai. Tam tam la lai.
Mm-hmm.
Tam tam la lai.
Mm-hmm.
Tam la lai. Tam. Tam la lai.
กินเสร็จเดี๋ยวแม่เอาผลไม้ให้กินแล้วก่อนเลยไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวล้างก่อน
Ti cow.
อือฮึ
Go.
อืม
Go.
อือฮึโอ้กินหมดแล้วแม่ช่วยไหม
Finish.
ฟินิชมาเดี๋ยวคำจ้องคำมาแม่ช่วยมาอ่ะ
No.
โอเค กินเยอะเลยนะคะ อืมถ้วยเติบเลือดแต่เดียวร้อยมาลูกอ่ะกินน้ำก่อนเร็วเดี๋ยวแม่ผลไม้ให้ <laughs> มา
Bye bye.
อือฮึ
Bye bye.
เนี่ย
Bye.
นี่ water อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาผลไม้ให้รอแป๊บนึงนะ
No, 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 no.
อือฮึ
No, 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 no.
อือฮึ
No, no, no. No,
Drink some water.
no, no.
Drink some water.
Yeah, you.
หืม
You.
อะไรอยู่อะไรล่ะ
Yellow.
หืมโอ้โอ้
Yellow.
โอเคช็อกโกแลต
Yellow.
อือฮึ
Yellow.
อืม
Yellow.
Yeah.
Chapa.
อือฮึ
Chapa.
สกปร
Shut Papa.
อือฮึ
Daddy.
อืม
Daddy.
Ladybug เหรอ Lady อะไรอยู่
Daddy, Papa.
อือฮึ
Honey.
อันนี้อะไรล่ะ
Honey.
Yeah.
Honey.
อืมไฟแรงล่ะลูกไฟแรงล่ะ แบบนึงนะอย่าไม่เอาก็ลงมา ใจเย็นๆนะจ๊ะนะจ๊ะ
Sutton.
อืม
Funny.
อืม
Way up.
What uh, What is funny?
Kima.
อืมเอาเอา กะกะ
Kima.
อะไรนะ
Orange.
Orange กันไหม
Yep.
Yeah กินนะ ล้างวันต้องเด็กเก่งกินผลไม้ เยอะเยอะ ต้องกินเยอะๆไปเลย
Orange.
อืม
Skip.
Yeah.
Skip.
Yeah. เสร็จแล้ว อือฮึ ให้กินผลไม้ชามเตอไปเลยค่ะ <laughs> น้องตามทำอะไร <laughs> ตัดใจแม่เล้งอะไรจิก็จำหมดเลย ตอนนี้ เราสังเกตได้ว่า
No, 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 coffee.
หึ
No, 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 coffee.
โอเค
Orange.
อือฮึ Orange ภาษาไทยว่าอะไร
Skip.
Orange ภาษาไทยว่าอะไร
No. Skip.
ส้ม
Sun.
อือฮึ กินจ่าจ่าไม่ต้องเข้มนะ เดี๋ยวเมน เดี๋ยวเมนเก็บข้าวค่ะ กินช้าช้าไม่ต้องแคบนะจ๊ะ ไม่ต้องแคบนะจ๊ะ เสียงดังนิดนะคะทุกคนว่าจะดูอาหารก่อน โอเคเสร็จแล้ว กินเลย
ปูปูปูชม
<laughs> ปูจมจังวะ ตอนนี้มีพีพีดูเจก็อยู่สิบเก้าคนจากไทยพีพีจ้ะ Say hi to พีพี
ไอ ปูไว้
อือฮึ
เก็บ
เนี่ยสวัสดีครับพีพี นี่ครับครับเออ มีพี
Sit down.
เจ๊แล้ว ตอนนี้พีพีไปแล้วนะคะพีพีตัดยางพีพีว่า ดึกแล้วต้องนอนแล้วนะคะตอนนี้จะตีเซแล้วที่เมืองไทย ตอนนี้อเมริกาบ่ายสามค่ะ ว่ากินชาร้อนนะคะ ชาไทยร้อน ที่ตั้งมาจากเมืองไทย เป็นแบบชาสุขภาพมัน เข้มข้นดีนะว่าว่า
แกกล้อง
อือฮึ
แกแกกล้อง
อือฮึเข้มข้น
ชอบ
เผา ไหนเดี๋ยวว่าจะอะไรกล่อง กล่องนายที่ โอ้แบบนี้ ปุ๊บ นี่ โอเค อ่ะยังมาโอเคเออ <laughs> แหล่ไม่เห็นเลยอ่ะมาอ่า มาค่ะ
Orange.
อืม อะไรนะ อ่ะไหนเจ๊ก็จะจัด
Flower.
Flower อือฮึ
ทำอะไร
ทำไมไร
Go back.
สกูบัตจังหวะสกูบัตสีเหลืองใช่ไหม
สีเหลือง
อืมสกูบัตที่นี่สีเหลือง อะไรนะ
Go
กอไก่
Guys.
<laughs> เจกับชอบมากนั่งซื้อกอไก่ อะไรนะ
Ah.
ค่ะอือ
Okay.
ตักแก
I'm here.
อือฮะ
Look.
อือฮึ
Big.
Bike.
B B go go. B B go.
Be careful เนี่ยอืมหมดแล้วโอ้โหกินเกลี้ยงเลยผลไม้ข้าวกระชามปูนผลไม้กับมดเกลี้ยงเอ็มพุงป้องเลยบัดนี้มาเมทอดอันนี้ออกมา
Finish.
Finish yes เมทอดพี่ออกให้นะ one two three อืม one two three โอเคมาเมเก็บอืมนี่มันได้ปีปีพังเนาะอืมอะไรปีปีอืมอ่ะอะไรแก่แก่อ่ะไหนล่ะก็ส่งอะไรมาแล้วนะ
Me.
อืม
Me.
กาบ
Me.
กาบ
Me.
กาบ
Me.
อืม
Me.
ไม่มีอะไรล่ะ
Meow.
Yes อะไร
B.
B B ทำอะไร B B มีอะไร
B I I.
B มีอะไร B มีน้ำผึ้งไหม
B N B N B.
น้ำผึ้งน้ำผึ้งมาจาก bee ไง Honey
Honey.
come from bee อืมอืมเออ
Eating.
อะไรนะ
Eating.
Yeah, eating. Oh yeah, he's eating. What he what is he eating?
Giving.
นั่นแหละมีอะไรอยู่ในท่านั้นดูดีๆดูดีๆอะไรนะดูดีๆเอาดูชัดๆอะไรนะ
Giving.
ดู
Giving.
ดูอะไรอยู่ในท่านั้น
Giving.
โอเคเป็นควีน
Bing. Binking.
อืมเป็นสวัสดีค่ะโอ้โอสวัสดีค่ะทักทายกันมาได้นะคะดูจากที่ไหนบ้าง
Da. Da.
Star yeah
Da.
อือ
Da. Da.
Star yeah
Da.
อือ
Da. Da. Da.
That's not dada. จนแกไหมอ่ะ
No.
โอเค
Just don't go. No.
อืมเอ็มแม่
<laughs>
ไอ้ก็เหลาวะหรอ เซนเซนเตอร์เนอะ เซนเตอร์นัท เซนเตอร์นัท โอ้ย
But
ฮะ
be careful.
Be careful, yeah. เจ๊เขาบอก be careful ไปอ่ะ ใครขับดีๆจังวะ หัวเราล็อกอะไร ทำหน้าทำทำ
No.
ไม่ทำแล้วเออโอเค
Then,
แฟน
pat, pat, boom.
พัดลม พัดลม
Yeah, yeah, pat.
ลมพัดใช่พัดลมแล้วก็ลมพัด แรงได้ถูกต้องมาค่ะพัดลมแล้วก็ลมพัด ใช่เลยอะ
Coffee.
Coffee, yeah.
Coffee.
Yes, coffee. อืม mommy drink coffee, yes.
Bananas.
Bananas, yeah.
Banana.
โอเคเขาก็จะฉี่ไปที่กล้วยนะ โอเคยังไม่ว่าเมจะปิดไล่แล้วนะน้องช่วยปิดเมที่ได้ไหม
Fish.
ไปแล้วนะคะทุกคน say bye bye อ่ะ press เร็ว
Bye bye.
press press press. Good job. Press, press. No ได้ press.